สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะพี่เอฟจะพาไปดูนะคะสักปากสำหรับคนปากซีดมากๆซีดมากๆเลยนะคะสำหรับ EP นี้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะพี่เอฟได้บอกไปแล้วเนาะว่าร้าน F_Artist_Eyebrows ของพี่เอฟเนี่ยมีบริการอะไรบ้างนะคะก็จะมีสักคิ้วสักปากนะคะแล้วก็มีสักนมสักอินไลเนอร์ใต้ตานะคะก็สำหรับ EP นี้จะพาไปชมคลิปสักปากกันก่อนสำหรับคนปากซีดนะคะทีนี้ ทุกคนคะก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะฝากกดกระดิ่ง Subscribe ให้พี่เอฟด้วยนะคะแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาพบกับนางแบบของพี่เอฟนะคะน้องปา
สวัสดีค่ะ
น
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ นางแบบของพี่เอฟสวยมากเลยนะคะก็แฟนคลับของพี่เอฟทุกคนคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับน้องป่านกันก่อนสักนิดหนึ่งนะคะน้องป่านทำอะไรอยู่คะตอนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อป่านค่ะ เพชรวีการินค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังเป็นแดนเซอร์อยู่ DP Dance Studio ด้วยค่ะ
เป็นแดนเซอร์เหรอคะเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> แฟนคลับรอดูอยู่ค่ะขอหนึ่งผลงานได้ไหมคะ
หนึ่งแมท
หนึ่งแมตช์เต้นให้ดูหน่อยค่ะ
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick.
โอเค
โอ้โห เลิศมากค่ะเป็นยังไงคะก็ตอนนี้ไม่อยากสักแล้วนะคะอยากเต้นตาม โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะว่าน้องป่านมีปัญหาอะไรทำไมถึงอยากมาสักปากกับพี่เอฟคะ
รู้สึกว่าเนื้อปากตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่แห้งแตกขุย แล้วก็เวลาที่ไม่แต่งหน้าค่ะ หน้าจะซีดมาก ปากก็คือจะซีดเป็นไก่ต้มเลยค่ะ
เป็นไก่ต้ม โอเคก็คือปัญหาหลักๆเนาะก็จะเป็นปากซีดแล้วก็มีความแห้งแล้วก็เป็นขุยเวลาไม่ได้ทาลิปใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆการสักปากก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ตื่นเต้นไหมคะ
เป็นค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราไป สักปากกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ เลย
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสักปากกันเลยนะคะแต่ว่าเราจะเริ่มจากวิธีการ ทำความสะอาดปากก่อนนะคะเราจะต้องใช้ยาเนี่ยทาที่ปากเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิวออกเนาะเรามาเริ่มกันเลย
ตื่นเต้นไหมคะ ไม่ค่ะ
ค่ะก็ทายาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราทิ้งไว้15นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ
15 minutes later.
โอเคครบ15นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอายาชาออกกัน ชาไหมคะ ชาเนาะโอเค ค่ะโอเคเดี๋ยวก่อนสักเนาะพี่เอฟก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าน้องป่านอยากได้โทนสีปากเนี่ยสีอะไรคือปกติทาลิปเป็น ชอบทาสีอะไรคะ
อ๋อปกติป่านชอบทาลิปโทนแบบสีแด
อืม
งๆสีแบบพีชๆแดงๆใช่ค่ะ
สีแดง พีชแดงแดงใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพบจะสักเป็นสีแดงให้แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราฝังสีปากลงไปเนาะสีแดงเวลาลอกออกเนี่ยมันจะ drop ลงไปประมาณสัก20-30%เราจะได้โทนที่เป็นสีแดงแต่ว่าเราจะไม่ได้แบบเหมือนทาลิปตลอดเวลาแบบนั้นไม่ใช่นะคะ
อ๋อ จะยังคงความเป็นธรรมชาติอ๋อ
อืมใช่แล้วค่ะเวลาที่หนูไม่ได้แบบไม่ได้แต่งหน้าก็จะมีความแบบหน้าสดใสไม่ป่วยนะคะ อ่ะเรามาดูสีกันทีนี้สีที่เพชรจะใช้สักให้นะคะก็จะเป็นสีตัวนี้ซึ่งเป็นสีรัสเซียทั้งหมดเลยตัวนี้สีรัสเซียก็จะมีความที่แบบปลอดภัยมากที่สุดในเรื่องของพวกโลหะหนักตรงนี้ไม่ต้องกังวลก็คือไม่มีแน่นอนเนาะ โอเคเราจะไม่สักสีแดงลงไปเราจะต้องผสมสี ถึงตอนไหนนะ
โลหะหนัก
โอเคสำหรับสีรัสเซียที่เพียบเลือกใช้ในร้านนะคะก็จะเป็นสีรัสเซียที่มีความปลอดภัยสูงมากจะไม่มีโลหะหนัก นะคะโอเคแล้วก็สีเนี่ยตัวนี้คือสีแดงเราจะไม่ใช้สีแดงสักลงไปในปากนะคะเพราะมันจะปลอมเพราะฉะนั้นเพียบจะผสมสีแล้วสักลงไปให้มีความธรรมชาติมีความละมุน
อืม
โอเคเริ่มกันเลยเนาะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นโอเค
เออ
ได้ไหมคือพี่เอฟอะสามารถทำให้เข้มได้กว่านี้
ได้ ไม่ชอบปากตัวเองมากเลย
เฮ้ย
ชอบ
สวยใช่ไหมคะ ชอบไม่ป่วยแล้วเนาะปากไม่ซีดแล้ว
ไม่ป่วยแล้วไม่เป็นไก่แล้ว
ไม่เป็นไก่ต้มแล้วนะคะ
Woke up like this. Woke up like this.
สวยเนาะ เดี๋ยวเช็ดฟันก่อนตอนนี้ก็คือฟันก็คือแดงไปถึงเหงือกแล้วฟันนะคะเดี๋ยวเพียบจะให้บ้วนปากก่อนรอบนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ คือ เวลาฝังสีปากเนี่ย คนก็จะคิดว่าเอ๊ะฝังสีปากต่างกับการสักปากยังไง การสักปากเนี่ยสักบนผิวเหมือนเราสักตัว สีมันจะไปถูกทับอยู่บนผิวเราแต่การฝังสีปากเทคนิคของพีเอฟเนี่ยคือการฝังสีลงไปใต้ผิวหนัง ทำให้ปากจริงๆเนี่ยปากจริงๆของเราเนี่ยมีสี นะคะ ตายละสวยสุขภาพดี แต่สวยนะ เดี๋ยวหนูรออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงสีเนี่ยมันจะค่อยๆฟูขึ้นมาอีกฟูขึ้นมาแล้วก็มาเกาะตามผิวหนัง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
เราเป็นคน sensitive ง่ายมากแต่บอกว่า ไม่เจ็บเลยคือหลับเลยอะ
หลับก็จะมีแบบว่าแอบสะดุ้งมาอยู่ 2-3 รอบเนาะ
ตรง
ตอน
นิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพี่ให้พักปากแป๊บนึงเนาะแล้วเดี๋ยวมาทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงว่าแบบ เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวคลีนปากแป๊บหนึ่ง
เลียวมาก
เดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็คือ เห็นน้องป่านบอกเพียบตั้งแต่แรกว่าเป็นคนชอบทา tint เพราะฉะนั้นเนี่ยปากด้านล่างเพียบทำเป็นเทคนิค tint lift ให้นะคะจะมีความเป็น ombre เบาๆข้างในจะแดงดานุหันตรงนี้นิดนึงข้างในจะแดงนะคะในปากจะแดงแล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะมีความแบบไล่เฉดไล่สีให้มันบางลง ตอนลอกออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
อุ้ยเก็บรายละเอียดดีมากประทับใจ
ตื่นเต้นไหมคะ ประทับใจ ดีใจลูกค้าชอบ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาคุยกับน้องป่านกันนิดนึงว่าหลังจากเสร็จเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในขณะที่ทำรู้สึกยังไงบ้างคะน้องป่าน
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าหลับค่ะ
หลับแต่ว่าชีหลับจริงๆนะ
มันสบายมากแบบว่าไม่เจ็บเลยเหมือนแบบทำให้เราหลับได้ อยากจะบอกคนอื่นว่าถ้าเราทำให้เราหลับได้นี่คือแบบไม่ต้องห่วงเรื่องเจ็บเลย จริงๆไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคก็แล้วสีปากเป็นยังไงถูกใจไหมคะ
มันดีพี่เขามากเลยอะหลังจากตื่นมาคือพูดไทยไม่ได้แล้วนะ
พูดไทยไม่ได้แล้ว นางก็จะพูดแบบภาษาเกาหลีเบาๆงงกับลูกค้ามาก
ใช่ค่ะแต่ชอบพี่เอฟอย่างหนึ่งก็คือตลอดเวลาการทำพี่เอฟจะถามตลอดเวลาว่าเจ็บไหมเจ็บบอกพี่ได้นะแล้วก็รู้สึกเหมือนเราแบบใส่ใจตลอดอะ
โอเคถามนิดนึงสิว่าทำไมถึงเลือกมาสักปากที่ร้าน F_Artist_Eyebrows ค่ะ
ป่านเป็นคนที่รู้สึกอยากสักปากสนใจการสักปากมาสักพักเพราะว่ารู้สึกว่าปากตัวเองมีปัญหาแล้วก็ตามหารีวิวหลายร้านเลยค่ะก็ตามความน่าเชื่อถือมาเจอร้านพี่เอฟนี่นะคะ
โอเคก็คือว่าจริงๆบอกก่อนเนาะว่าจริงๆน้องป่านเป็นลูกค้าจริงๆของ PF ซึ่งตอนที่แบบทักแชทเข้ามานะคะน้องป่านบอกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาปากซีดแล้วก็ปากเป็นขุยทาลิปสติกไม่ติดแล้ว PF เนี่ยกำลังจะทำ YouTube อยู่พอดีก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะปากแบบเนี้ย PF ไม่เคยเจอ ก็เลยดีลค่ะให้น้องป่านมาแบบถ่ายคลิปให้แล้วก็ลดราคาพิเศษกันไปนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องป่านมากเลยที่มาเป็นนางแบบให้นะคะ
ขอบคุณพี่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสักปากนะคะฝังสีปากสำหรับปัญหาที่แบบปากจืดนะคะสีจืดๆนะคะแล้วก็ปัญหาที่แบบว่าปากเป็นขุยจบกันไป1คลิปนะคะเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยการสักปากมันน่ากลัวมันแบบมันจะบวมมากมันจะเจ็บไหมใช้ชีวิตยากหรือเปล่าก็ เลิกคิดไปได้เลยนะคะก็สมัยนี้นะคะเทคโนโลยีแล้วก็วิวัฒนาการผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเราก็มีการพัฒนาขึ้นนะคะให้มันน่าใช้ขึ้นแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างเหมือนเมื่อก่อนโอเค ก็สำหรับพี่เอฟนะคะคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะเดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปให้เพื่อนๆมาคอยติดตามกันเยอะๆนะคะพี่เอฟฝากนะคะกด subscribe ให้พี่เอฟด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่เอฟด้วยสำหรับคนที่มีคำถามนะคะก็ เข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวพี่เอฟจะไปตามตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป่านจะมารีวิวหลังจากได้ฝังสีปากกับ FF Eyebrow ไป 7 วันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่วันนี้มาแบบหน้าสดเลยไม่ได้ทาเลย ลิปก็ไม่ได้ทาเลยสังเกตได้ว่า หน้าไม่โทรมเลยนะคะแล้วก็สีปากมีความเป็นธรรมชาติมากก็คือเหมือนกับว่าตื่นมาก็ woke up like this เลยต้องบอกเลยว่าชอบแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะเนี่ย